เกน้ำมันเครื่องใหม่ เป็นสัญญาณบอกว่าน้ำมันเครื่อง ตอนนี้เป็นสีแดงอยู่น้ำมันเครื่องยังไม่ขึ้น
แสดงว่าลูกปั๊ม
<laughs> เดี๋ยว เรามาดูกัน หมุนเครื่องแล้วเดี๋ยวสีเขียวจะขึ้น หมุนง่ายมากเลยครับ ขึ้นแล้วครับสีเขียวขึ้นแล้ว นี่นะครับเครื่องนี้หมุนเครื่อง ดูอัตราการเบาครับดูอัตราการเบา นี่ เบาดีมากครับ เบาสนิท เร่งขึ้นดี เยี่ยมครับ
แต่บ่